กราบสวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชม YouTube Television Facebook Television Twitter เพจและ Instagram ผมนำเสนอในสิ่งที่ผมชนะ ตลอดมาครับ เช่นเป็นต้นว่า ผู้คนไม่รู้ล่ะครับว่าสิ่งที่ได้เกิดขึ้นจากฝีไม้ลายมือ ที่ผมทำแล้ว และก็นำมาเสนอ โรงแรมนิวเวิลด์บางลำพูก่อสร้างผิดพระราชบัญญัติควบคุมอาคาร สองห้าสองสอง และกฎกระทรวงที่เกี่ยวข้องรวมทั้งข้อบัญญัติกรุงเทพมหานคร ศาลฎีกาพิพากษาให้รื้อถอนให้เหลือ สิบสอง เมตร ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมก็ไม่ได้ทราบประวัติศาสตร์นี้ ว่าที่บางลำพูโรงแรมนิวเวิลด์สมัยก่อนนี่เขาดังมากนะคนแน่นเลยเอารถขึ้นไปไว้ชั้นบนสุดนะ สมัยร้อยตำรวจเอกดรปูรชัยเปี่ยมสมบูรณ์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยผมอยู่คณะกรรมาธิการการท่องเที่ยววุฒิสภา ก็ได้เสนอเรื่องนี้ ว่าอย่าไปคิดทำเรื่องอื่นเลยตราบใดที่คำพิพากษาศาลฎีกามีแล้วคุณยังทำอะไรไม่ได้ห่างสภาแค่สองกิโลเมตร ไปพูดที่ไหนก็เหม็นขี้ฟัน เพราะฉะนั้นต้องไปรื้อให้สำเร็จก่อน พวกเราก็ได้รับความกรุณาจากท่านสุรเดชยะสวัสดิ์ ประธานกรรมาธิการก็ยกโขยงไปพบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ในที่สุดท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ทุบโต๊ะเปรี้ยงมันอยู่กันได้ยังไงเช่นนี้ เรียก ร้อยตำรวจตรีเกรียงศักดิ์โลหะชาละปลัดกรุงเทพมหานครจัดการรื้อให้เสร็จสิ้นโดยเร็ว เห็นไหมครับท่านผู้ฟังที่เคารพมันก็รื้อกันเรียบร้อยแล้วครับท่านที่เคารพ ไอ้ตึกแฝดที่สะพานพระปิ่นเกล้านี่ ผมก็เชื่อว่า มีคำพิพากษาศาลฎีกาและคำวินิจฉัยของคณะกรรมการกฤษฎีกาให้รื้อทิ้งแล้วเหมือนกัน ตอนนี้ก็ยังไม่มี ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครที่ชื่ออัศวินฝันเมืองไปปฏิบัติตาม ที่หน้าซอยร่วมฤดีโรงแรมดีเอทัศน์ ยี่สิบสี่ ชั้นกับ สิบแปด ชั้นศาลปกครองสูงสุดโดยท่านหัตถวุฒิ ได้พิพากษาร่วม ให้รื้อภายใน หกสิบ วัน ผมจำได้นี่หกปีแล้ว หนึ่งพันหกร้อย กว่าวันแล้ว การละเว้นปฏิบัติหน้าที่ของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคือพลตำรวจเอกอัศวินฝันเมืองจะต้องถูกจับติดคุกติดตาราง แต่สื่อมวลชนไทยนรกทาส นักสู้นักรณรงค์รวมทั้งสมาชิกวุฒิสภาและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ไม่พูดเรื่องนี้เลยครับนั่นคือคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดให้รื้อภายในหกสิบวัน แต่คนที่ไม่ทำก็คือเจ้าพนักงานท้องถิ่นอัศวินฝันเมือง สมาชิก ที่เลือกตั้งไม่มีสักคน <laughs> ประชาชนชาวกรุงเทพมหานครก็หลับไหลลุ่มหลงไอ้แก่สารอาลีโพธิก็ไม่เห็นพูดอะไรนี่ แต่พอเรื่องธรรมศาสตร์นักศึกษาแหมขยันพูดจัง ศรีสุวรรณจรรยาหาย <laughs> เนี่ยครับท่านที่เคารพรายการของเรานี่รณรงค์เรื่องนี้ตลอด เพราะฉะนั้นผมจึงจะเปิดโปงให้ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมได้ทราบว่าการทุจริตสูงสุดในกรุงเทพมหานครนี้ไม่มีใครมองเห็น เขาเรียกทีลอดตาช้างหางลอดตาลิง ผมนี่เคยเป็นคณะกรรมาธิการการปกครองและเป็นเลขานุกรรมาธิการตรวจสอบการทุจริตในกทมมันทุจริตมโหฬารแล้วเงินจำนวนมากครับ อดีตผู้ว่าการกรุงเทพสี่ห้าคนนี่ผมบอกให้ก็ได้ ว่าสามารถหาเงินใช้ได้ในหกเดือน สามพัน ล้าน ทำยังไงครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพมันก็ลักไก่โอนลอยโอน ข้ามแดนงบประมาณ อันนี้เราจับมาได้เยอะแยะมาก ไอ้เรื่องทุจริตซื้อที่ดินในเรื่องทุจริตเรื่องต้นไม้นี่เรื่องเล็กครับแต่เรื่องโอนงบประมาณไปไหนก็ไม่รู้หมุนไปหมุนมาหายเลยครับ เขาเรียกว่าโครงการลม มีหลายโครงการทีเดียว ผมเป็นอนุกรรมาธิการที่ดินกรุงเทพมหานครมาแล้วครับสมัย ท่านสนอเทียนทองเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านผู้ฟังเชื่อไหม มันร้ายแรงกว่าศรีพันวาของไอ้ปลาวาฬชาญอิสระอีก ริมแม่น้ำเจ้าพระยาหลายแห่งรวมทั้งล่าสุดที่พี่น้องประชาชนก็ลืมแล้วคือไอคอน เอาที่ราชพัสดุไปทำหอคอยเลยแล้วก็อยู่ๆก็เงียบไปนะครับ เพราะนายทุนมันมีอิทธิฤทธิ์ในการที่จะดึงผู้มีอำนาจของประเทศมาค้ำบัลลังก์ ริมแม่น้ำเจ้าพระยาหลายแห่งเป็นที่สาธารณประโยชน์ที่ประชาชนใช้ร่วมกันใครจะเอาไปเป็นเจ้าของไม่ได้ แต่ความลับที่ผมบอกให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบก็คือว่าไอ้พวกนายทุนมันฉลาดมันทำทางปิดไว้ข้างนอก ข้างในที่ริมแม่น้ำคนอื่นก็เข้าไม่ได้ เหมือนกันเลยกับที่เมืองท่องเที่ยวอย่างภูเก็ตพังงากระบี่เกาะต่างๆมันเอาโฉนดสักยี่สิบเอ็ดตารางวาไปปิดกั้นผมพูดซ้ำพูดซาก ผู้คนก็เข้าไปไม่ได้แล้วข้างในถ้าเข้าได้ต้องมาทางทะเลและมีคนบ้าที่ไหน นั่งเรือทางทะเลมาเดินชายหาด ไอโรงแรมทั้งหลายในภูเก็ตมันชอบพานพาโลพูดแบบนี้แหละข้างหน้าห้ามเข้าเป็นที่โฉนดส่วนบุคคลแต่ประชาชนก็โวยวายโวยวายได้คุณก็ไปนั่งเรือมาสิมาเล่นชายหาดสาธารณประโยชน์ที่ประชาชนใช้ร่วมกัน เขาเรียกว่าไอ้พวกนายทุนกวนตีนทีนี้นายทุนกวนตีนนี่ไม่ได้มันกวนเฉพาะประชาชนนะครับผมลองของไปหลายที่แล้วแต่กับผมมันไม่กล้าเท่าไหร่เพราะว่าเห็นหน้าเห็นตาปืนเปินลูกน้องที่ผมไปมันก็ยอม บางทีมันตรวจบัตรนะโรงแรมอมันบุรีนี่ผู้ว่าราชการจังหวัดยังถูกไล่ตะเพิดมาแล้ว คุณมาเที่ยวไม่ได้ที่นี่ที่ส่วนบุคคล <laughs> ตอนหลังพอรู้ว่าเป็นผู้ว่าการจังหวัดไอ้เจ้าของมันมาขอโทษขอโพยถึงศาลากลาง ผู้ว่าก็เลยขอพักฟรีเสียยี่สิบวัน นี่เรื่องจริง ที่คนซึ่งทำแล้วมาพูด เพราะฉะนั้นผมไม่ชอบหรอกครับการสร้างกระแสนี่ มีหลายคดีที่ผมยกอย่างที่เห็นเนี่ยมันถึงคำพิพากษาศาลฎีกาสูงสุดแล้วจะต้องรื้อถอนโดยพลัน ผมรื้อมาแล้วที่สาธารณประโยชน์โลมาสี่สิบเจ็ดไร่ ก่อนรื้อห้าวันมีคนมาให้ผมสิบล้านยี่สิบล้าน แล้วก็ลูกกระสุนมาวางว่าปลัดเลือกเอาจะเอาเงินยี่สิบล้านหรือจะเอากระสุนสามแปด ผมบอก ผมไม่เอาทั้งหมดแต่ผมก็มี สามห้าเจ็ดวางให้คุณดู กลับไป มันส่งอัยการมานะครับท่านที่เคารพบอกว่าปลัดถ้าจะไม่รอดผมก็รื้อสำเร็จที่รื้อไม่ใช่อาหังการหรือทำโดยไม่มีหลักมีเกณฑ์นะเพราะผมเป็นเจ้าพนักงานท้องถิ่นทำการแทนนายกเทศมนตรี ผมก็ต้องดูคำพิพากษาศาลฎีกาดูข้อกฎหมายดูความชอบธรรมดูแนวร่วมในที่สุดเราก็ทำสำเร็จ วันนี้มีที่หนึ่งที่ไม่มีใครค่อยพูด คือหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดไร่ทางไปลายัน ไอ้ปลัดกระทรวงมหาดไทยคนหนึ่งอดีตผู้ว่าการจังหวัดภูเก็ตมันออกโฉนดทับสิบหกไร่เพิกถอนไปแล้ว แต่ทั้งหมดนั้นก็คือ บุกรุกที่สาธารณประโยชน์ชายทะเลที่ดูเต่าของประชาชนยี่สิบห้าปีในการต่อสู้กันมานะครับตำบลเชิงทะเล อำเภอ ถลางจังหวัดภูเก็ต ชนะศาลฎีกาแล้วเจ้ากรมแผนที่ทหารส่งพันเอกไปคนหนึ่งแทนที่มันจะเข้าข้างนายหมวดเอกมณฑลชาติสุวรรณเข้าข้าง นายก อบตเข้าข้างกำนันที่รักความยุติธรรมนายอำเภอที่รักความยุติธรรมไอ้เจ้ากรมทหารมันส่งพันเอกไปเข้าข้างคนบุกรุกที่ดินพระเจ้าแผ่นดินดูที่มันขัดสัตย์ปฏิญาณสาบานตน วันนี้ผมก็ไปถามผู้ว่า ผู้ว่าก็แบแบ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน ไอ้พวกเสียประโยชน์ซึ่งไม่ยอมรับฟังคำพิพากษาศาลฎีกามันขึ้นป้ายแข่งกันเลยครับ คำพิพากษาศาลฎีกาไปปักว่าบริเวณดังกล่าวหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดไร่นี้เป็นที่สาธารณประโยชน์ที่ประชาชนใช้ร่วมกันมีคำพิพากษาวันที่เท่านั้นเท่านั้นเท่านั้น ให้ผู้ที่สร้างอาคารทั้งหลายหรือยึดครองออกไปให้หมด ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมเชื่อไหมครับมันหาญกล้ามากทำป้ายสีแดงปักแข่งเลยบอกว่า มันอยู่มาก่อน คำพิพากษาฎีกาไม่เคารพไม่ฟังไม่ออก <laughs> เอากับมันดิตรงนี้แหละที่ผมอยากจะให้พรรคการเมืองทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นพรรคฝ่ายค้านพรรคฝ่ายรัฐบาลต้องไปจี้ไปชัยเมื่อมีคำพิพากษาศาลฎีกาแล้วคุณต้อง บัญชาการให้ออกไปแล้วก็เอาที่ดังกล่าวให้ประชาชนใช้ร่วมกัน ทั้งของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าพันธุ์พืชกระทรวงทรัพยากรด้วย อย่างนี้แหละครับสู้แล้วก็ ชนะง่ายแต่ไม่ใช่ง่ายนะครับคำพิพากษาฎีกามีแล้ว เจ้าพนักงานไม่ว่าจะเป็นนายกเทศมนตรีอบต ผู้ว่านายอำเภอก็ยังปอดแหกละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เหมือนผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครอัศวินฝันเมืองนั่นแหละ ที่เลวร้ายที่สุดพอกลับมากรุงเทพมหานครอีกครั้งโรงแรมถูกสั่งรื้อ โดยคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดแต่ไอ้คนออกใบอนุญาตอหนึ่งคือนายอภิรักษ์โกษะโยธินปปชไม่ชี้มูลอะไรเลย ไอ้ผมนี่ถนนคดมันทำให้ถนนตรงแล้วมันบอกว่าผมออกใบอนุญาตอหนึ่งไม่มีทางเข้าออกเพราะเป็นที่ตาบอดมันเอากันแทบเป็นแทบตายตามที่นายชวนหลีกภัยนายกรัฐมนตรีส่งซิกอุบาทไหมครับท่านที่เคารพแล้วไอ้สื่อมวลชนสกปรกนรกท่าแทนที่จะฟังผมพูดบ้างมันไปเข้าข้างไอ้ปปปปปชอีกหาว่าถ้าผิดแล้วก็มาโวยวายคนอื่นเขาไม่ผิดเขาไม่เห็นโดนสอบสวนอะไรเลยอุบาทเห็นไหมครับท่านที่เคารพแล้วนี่ดูดิพอกับอภิรักษ์โกษะโยธินโรงแรมถูกสั่งรื้อโดยศาลปกครองปปชไม่ชี้มูลโทษไม่มีลงเหมือนกับที่แก เซ็นเปิดแอนซี รถเรือดับเพลิงเงินหายไปเกือบแปดพันล้านบาทกรุงเทพมหานครจนวันนี้ไปหาเรื่องคุณสมัครสุนทรเวชตัวเองเป็นคนเซ็น ไม่ให้ คุณสมัครทำโครงการดังกล่าว เพิกถอนงดเปิดแอนซีแล้วอยู่ๆเจรจากันเจ็ดครั้ง น่าจะได้เงินได้ทอง <laughs> เปิดเลยนี่ก็เรียกว่า ทุจริตซึ่งหน้า แต่ศาลฎีกาบอกว่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยสั่งผมซ้ำๆซากๆเรื่องง่ายๆเช่นนี้ก็เพื่อโยงให้เห็นว่า ศรีพันวาเดอะพีค มันยังไม่ผ่านกระบวนการคำพิพากษาศาลฎีกา ก็กลายเป็นว่า ตีข่าว ไล่ปลาวาฬให้เข้ากรง แล้วเอาไปทำหูฉลามหรือเปล่า <laughs> สวัสดีครับ